สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพักผ่อนกันในเกม Free Fire นะครับ <laughs> หลังจากที่ลัง Valorant มายาวๆนะครับ หลาย อี พี แล้ว มา พักผ่อนหย่อนใจใน Free Fire บ้างครับ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง แก้เบื่อ นี่ตัวละครก็เพิ่งสร้างแล้วเวลอาจจะน้อย เป็นพ่อหนุ่มเสื้อกั๊กคนนี้ รอห้องแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไงดีว่ายังแก้เมาส์หลอนไม่ได้เลย <laughs> เล็งแล้วมันชอบ มันชอบสะบัดออกไปจุดอื่น มีใครมาไหม มีใครมาไหม มีตัวไหม มีตัวบอ ไม่มีไปแล้วนะ ชุดเกาะ เก็บไปก่อนนับยา เก็บให้หมด ตอนนี้ต้องเก็บให้หมดนะ อะไรอะอะไรอะอุ้ย โอ้โห แจ๋วเลยงี้ โอ้ นี้ดีกว่ามั้ง เฮ้ย เห็ดใหญ่ ไฮเย็ดนะ ไฮเย็ด นั่น เฮ้ยเฮ้ย หนึ่ง สอยหนึ่ง เฮ้ย มาอีกหนึ่งเจ้าแล้ว มาอีกหนึ่งเจ้า <laughs> ปืน เฮ้ย เฮ้ย มา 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 มาว่ะ มาว่ะ ดูซ้ายดูขวาดีๆนะ เฮ้ย ความแม่นกูอยู่ไหน ความแม่นกูอยู่ไหน แน่ ไอเด็กพวกนี้ ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่นี่นุ่ม ปากดีจริงๆเลย ต้องกระเป๋าก่อนไหม งานนี้ กระเป๋าก่อนเลยครับ เฮ้ย เรายังไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลยวะไปครับ แต่แวะไป แวะโด้ของไปก่อน อืม เฮ้ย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  ไผ่ว่า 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 มายงมายิงกันนะฮะ วิ่งแบบล่อแหลม ล่อแหลมมาก โอ้ย แม่งกว่าจะตายอะ กว่าจะตาย เกือบไปแล้ว เข้าบ้าน มีอะไรฮะ ยายา ยา กล่องพยาบาลครับ ลูกซอง จริงไม่ถนัดลูกซองนะ ยิงสู้ใครเขาไม่ได้ที พกทีไรหัวแตกทุกที เออแน่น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 แน่ บ้านนี้มีอะไรไหมฮะ บ้านนี้มีรัก อยู่ไหนกันหมดวะ เหลือตั้งสิบเจ็ดคน วิ่งที่โล่งนี่รู้สึกเคว้งเคว้งแปลกๆอันตรายจัดๆเลยเฮ้ย มาเลยมาเลยติดติดวิ่งติด อ่า เกือบไปแล้ว ก็เกือบไปแล้ว ครับ ไปต่อ อืมฮึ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 ม อะไรวะ <laughs> มึงยิงอะไรกันขนาดนั้น ยิงอะไรกันขนาดนั้น ยิงอะไรกันขนาดนั้นครับ ตัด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  ตัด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  ตัด ไอ้หนู แกหนีฉัน กูนี่เดินหน้าตายมากเลย อยู่แต่ที่โล่ง อืม แม่ พวกนี้ชอบมาโผล่ข้างหลังกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอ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  เจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดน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 หายละที่หายละแอบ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  เออเรียบร้อย ตายหาจนได้ฮะ แม่ เสียท่าจนได้ฮะ วิ่งโง่ๆไม่ตายไม่ตายนี่แปลกจริง อ๋อพ่อหนุ่มแม็กซิม ปลดล็อกแล้วเหรอ ไปครับมันต้อง อีกสักตานะครับ แก้มือ ต้องแก้มือกันหน่อยนะครับ เราจะเอาพ่อหนุ่มแม็กซิมมาแก้มือนะครับ ปาใส่ใครดี ปิ๊บ โอ้โหแช่สองนะครับ double kill double kill เนี่ย ไม่เราเกรียนอะไรกันอย่างนี้วะ แช่ไปแล้ว แช่ไปแล้ว หัวแตกหัวแตกปั๊บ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  แถวนี้ก็น่าจะได้มั้ง ลงบ่อยครับลงบ่อย อุ๊ย อุ๊บ เจออะไรเก็บไปก่อนครับเจออะไรเก็บไปก่อน เอา เอาเอา จะหนีไปไหน แกจะหนีไปไหน เฮ้ย ได้เกาะได้เกาะ กับเลเวลสามแล้ว เฮ้ย เจอเจอ ตั้มตั้มตั้มเรียบร้อยเรียบร้อย หงาย ไงครับไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้มตั้ม เฮ้ย ไม่โดน นะครับเข้าใกล้กว่านี้ อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เรายังไม่ทันได้เก็บเห็ดเลยนี่หว่า เจอคนก่อน ของน่าจะโดนเก็บไปหมดแล้วนะ ฉะนั้นไปล่อเห็ดก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่ง เอ้า บ้า เข้าหัวเฉย เก็บเห็ดกันนะ ชิบหายแล้วโดนมาโดน โดนตรวจสอบฮะ โอ้ นั่นไง เห็นเราด้วยนะ ตึ้ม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 เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไม่ทันฉันนะฮะ ยา โอเค ยาเราเยอะจังวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ เราเชื่อเขาเลยยิงขนาดนี้ <laughs> เหลือเก้าคนนะ อยู่ไหนกันหมดวะ ไม่เจอเลยนะ ไรวี่แวว แต่มีเห็ดอยู่ตรงนั้น ห่วงกินจัดๆนะ ไปเลยไปเลยมันช่วยเราได้นะเห็ด ช่วยได้เยอะ เขาไปเล่นกันตรงไหนวะ เหลือตั้งแปดคน ไปไหนกันหมด <laughs> อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ข้างล่างเหรอ เฮ้ยเจอแล้วตัวนึง ตึ้ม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  เรียบร้อยเรียบร้อยดิ หกคนครับหกคนสุดท้าย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อืมอืมอืม บ้า ตามครับตามกันนี้ ปล่อยไปไม่ได้อันนี้เราจะปล่อยไปไม่ได้ กูละเสียวข้างหลังแล้วกัน <laughs> จะไม่ออกมาจริงใช่ไหม เสียงวิ่งว่ะ มาเรา <laughs> มาวิ่งอะไรตรงนี้ มาวิ่งอะไรตรงนี้ ใช่คนเมื่อกี้วะ คล้ายๆคล้ายๆแบบก็ไม่น่าโง่วิ่งกลับมานะ สามคนครับ เฮ้ยมันจะเงียบไปนะ อุ๊ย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  <laughs> อัดยาก่อน ครับหนึ่ง เอ้า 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 ลืมเห็น ลืมเห็น อ่า มัวแต่ชุลมุนกันนะ ย่าในที่สุดก็กอบกู้เอกราชจนได้ โดยพ่อหนุ่มแม็กซิมคนนี้ โอเคครับแล้ววันนี้ก็แค่มาเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับแก้เบื่อครับ อ่า แล้วในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ